สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยนะคะ รายการที่อ้อมจะมานำเสนอค่ะ ข้อมูลคอนเทนต์ดีๆนะคะ รวมไปถึงการแชร์ประสบการณ์โดยตรงจากอ้อมก็จะมาเก็บรวบรวมไว้ที่ช่องนี้รายการที่นี่ที่เดียวนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เรื่องที่อ้อมจะนำมาเสนอนะคะ จะเป็น 5 ข้อที่จะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นนะคะ แต่จะทำยังไงให้เราเข้มแข็งขึ้นล่ะนะคะ เราก็เป็นผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่อยากจะเข้มแข็งทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ รวมไปถึงความคิดด้วยนะคะ ถ้าเราสามารถทำให้3สิ่งนี้เข้มแข็งได้แน่นอนชีวิตของเราเนี่ยจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมีคุณภาพนะคะ แล้วก็สดใสด้วยนะคะสำหรับอันดับแรกนะคะก็คือจงเปลี่ยนทัศนคติมุมมองของตัวเองนะคะ ฝึกให้เป็นคนคิดบวกเยอะๆนะคะ พลังการคิดบวกจากข้างในเนี่ยคือมันจะทำให้เรามี energy ที่มันเยอะขึ้นนะคะ ฝึกแนวความคิดใหม่ๆนะคะ เข้าไปนะคะ ให้มันอยู่นอกกรอบนอกกฎเกณฑ์บ้างนะคะมาให้มันจะดีมากกว่าอยู่ในกรอบที่เราตีเส้นไว้นะคะ บางทีเราอยู่แต่ในกรอบเนาะ ลองก้าวขาออกมาดูข้างนอกดูนะคะ เราอาจจะพบเจอสิ่งใหม่ๆได้นะคะ อันดับถัดมานะคะ ข้อที่2นะคะ ดูแลตัวเองนะคะ รักตัวเองให้เป็น แล้วก็สร้างคุณค่าที่ดีให้แก่ตัวเองนั่นเองนะคะ ก็คือ3สิ่งนี้ที่อ้อมบอกมาเมื่อสักครู่ดูแลตัวเอง รักตัวเอง แล้วก็สร้างคุณค่าให้แก่ตัวเองนั้นเนี่ย อ้อมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีวิธีการสร้างคุณค่าให้กับตัวเองเนี่ย คือมีอยู่แล้วแหละ แต่ละคนจะมีวิธีที่ไม่เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ก็ทั้งนั้นก็แล้วแต่ค่ะ เอาสิ่งที่ตัวเองถนัดแต่ขอให้มันอยู่บนพื้นฐานที่มันทำให้ตัวเราอ่ะมันดูดีขึ้น มันดูมีพลังมากขึ้น หมายถึงพลังบวกนะคะ ไม่ใช่พลังลบนะคะ อันดับถัดมาข้อที่3นะคะ คือให้คิดอยู่เสมอว่าครอบครัวเนี่ยจะอยู่ข้างๆเราเสมอนะคะ คือครอบครัวจะเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่จะคอย support ทั้งในเรื่องความรู้สึกนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ดีนะคะ มันจะทำให้จิตใจเรามันเข้มแข็งขึ้น ไม่ว่าเราจะล้มเหลว ไม่ว่าเราจะเสียใจมากขนาดไหนนะคะ ยังไงเราก็จะมีครอบครัวที่เป็นกำลังใจที่ดีให้เราอยู่ตลอดแน่นอนนะคะ อันดับถัดมาข้อที่4นะคะ ควรให้อภัยกับตัวเองกับทุกๆข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น และอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ การให้อภัยตัวเองอ้อมเชื่อว่ามันดีมากนะคะ ก่อนที่เราจะให้อภัยคนอื่นเนี่ยเราต้องให้อภัยตัวเราเองก่อนนะคะดีกว่าการที่จะโทษว่าเป็นความผิดตัวเองโทษแล้วก็ทำให้ความรู้สึกแย่เนี่ยมันเยอะขึ้นพลังบวกมันก็จะน้อยลงมันก็จะมีแต่พลังลบลงไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรให้อภัยกับทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นให้คิดว่ามันเป็นประสบการณ์ ที่มันจะเป็นบททดสอบให้กับเราให้ก้าวผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปให้ได้ถ้าเราก้าวข้ามในเรื่องเรื่องหนึ่งที่มันแย่ได้เนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราเข้มแข็งขึ้นนะคะอันดับสุดท้ายข้อที่5นะคะก็คือเปิดโอกาสให้เราได้เจอกับสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆนะคะอย่างที่อ้อมบอกเมื่อสักครู่อย่างข้อแรกนอกกรอบ นะคะคือลองเปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะนะคะอย่าปิดกั้นโอกาสของตัวเองที่จะได้รับนะคะยิ่งเราปิดกั้นมากเท่าไหร่นะคะมันจะทำให้เรียกว่าการมองเห็นเนี่ยมันแคบลงแต่ถ้าเราเปิดกว้างนะคะเปิดไปเถอะค่ะค่อยๆเปิดก็ได้นะคะค่อยๆยอมรับนะคะมันจะทำให้สิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยมันกว้างไปหมดเลยนะคะอยู่ที่เราจะหยิบจับตัวไหนที่เรามองเห็นอยู่เข้ามาหาตัวเราให้มันดีกับตัวเราให้มันมีคุณค่ากับตัวเราแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าง5ข้อเนี่ยอ้อมเชื่อว่าถ้าใครเนี่ย เรียกว่าฝึกแนวความคิดอย่างที่อ้อมบอกได้เนี่ยร่างกายจิตใจของเราจะเข้มแข็งขึ้นเข้มแข็งทั้งกายเข้มแข็งทั้งใจนะคะ จะทำให้ชีวิตเรามีคุณภาพสามารถก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่าง เรียกว่าได้อย่างมีความสุขเลยทีเดียวนะคะไม่ต้องคาดหวังจากใครไม่ต้องรอการยอมรับจากใครนะคะยอมรับกับตัวเองคาดหวังกับสิ่งที่ตัวเราทำนี่แหละไม่ต้องไปคาดหวังจากคนอื่นนะคะแค่นี้ก็จะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากแล้วค่ะเป็นกำลังใจให้แล้วก็เอาใจช่วยนะคะสำหรับใครที่อยู่ในสถานการณ์นี้อยู่ในเรียกว่ากำลังฝึกแนวความคิดแบบนี้อ้อมเชื่อว่าคุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแน่นอนแล้วก็ก้าวไปอย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพด้วยนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเช่นเคยนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจและก็ทุกๆการติดตามนะคะกับช่องรายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สู้ๆนะคะ